ก็สวัสดีครับผมก็กลับกันมาแล้วนะครับ กับช่อง The Rabbit นะจ๊ะ กับการที่ห่างหายกันไปอีกแล้ว ไอ้นี่ชอบหนีการทำงาน <laughs> ก็โอเคก็มาอยู่กับกันในเกมเอ่อ Overwatch สอง นะครับผม ก็ ผมก็เล่นได้ไปเยอะละคือแบบ อะไรดีอะคือแบบไม่ได้เล่นนานมั้งต้องต้องแอบไปซ้อมมือที่จริงกะจะทำคลิปตั้งแต่แรกละ แต่ ซ้อมซ้อมไว้ก่อน สู้คนอื่นไม่ค่อยไหว เฮ้ยแต่ผมลืม นี่ว่ะ เอ่อ setting นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้เมาส์บลูทูธนะ ผมกลับมาที่หอนะครับ เพราะว่าเมาส์อ้าว เพราะว่าเมาส์ อีกอันหนึ่งผมตั้งปุ่มฟันไว้ จิจิไว้ก่อนแล้วกัน ตั้งปุ่มฟันไว้นะ ฟังเลยนะฟันนะ ไหนวะ เอ่อ control control ฮะ เป็นจะเป็นเมาส์ข้างอะ ผมจำไม่ได้ละ เออ เมาส์สีนี่ปะ เมาส์สีนี่เป็นอะไรดีวะ V เหมือนเดิมไหม โอเคปะ โอเคถูกอะ เฮ้ยทำไมเร็วจัง ไปดิ โอ้โห เย็ดโต อ๋อโดนนะ โดนนะ เรา เราโดนนั่นน่ะ เราฟันโดนนะเมื่อกี้ ออกไปไม่ได้ครับตอนเนี้ย โดน โดนดัก อือหือ เอาดิ อุ้ย อ้อมได้ว่ะ อ้อมได้ว่ะ จัดหน่อยแล้วกัน จัดหน่อยแล้วกัน เฮ้ยน้อง ระวังนะ เฮ้ย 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 โอ้ย หนีครับ มา ดันไปแล้ว ดันไปแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย โคตรมั่วเลย หิวเลือดหน่อยๆใครหิววะ หิวเลือด อุ้ย เมาส์ผมเด้งว่ะ เฮี้ยนะ เฮี้ยมาก เมาส์ผมเด้งขึ้นอ่ะ โอ้ย เมาส์บูดูเป็นไรเนี่ย ไม่ได้สักตัวนะตอนเนี้ย อุ้ย นี่ ความเร็วเสียงเหรอ อืม โอเค อุ้ย โดนละ มา อืม สวย โอ้โห ระเบิด อันติเลยนะเว้ย โดนผมตัวเดียว เหี้ยอะไรเนี่ย กลางหัว อ่ะ
Mistakes will always precede victory.
อุ้ย ยื้อยุดฉุดกระชากครับ เวลามันเหลือน้อยปะ มันจะดันยากนะ ใช่ปะ ไม่เดินผิดทางอีกละ สวย อันติใครครับ โดนหัวนะจ๊ะ โดนหัวนะ เออ ใครยิง ใครยิง โอ้ย โอ้ย เมาส์จ้า มั่ว มั่วชิบหาย เฮ้ย เฮ้ย โอเค ใครหิวเลือดไม่รู้ครับ อือหือ กระโดด โอเค โอ้ มาดิ อืม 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 เฮ้ย ผมติดอะไรอ่ะ ปัดโธ่ โอเค รู้สึกว่าผมนิ่งมากเลยนะ ใช้สมาธิเยอะเกินไป เราจะมา ทำช็อตสวยๆกันครับ อื้อหือ <laughs> สไลด์เพื่อ โอเค ผมว่าที่ลองเมาส์ผมน่าจะไม่ดีนะ ก็คือแบบเมื่อกี้ผมยิงเนี้ย มันคือเมาส์เด้งไปเลยนะ ปุ๊บเงี้ย ไม่ไหวไม่ไหว โอเค ไปไหม ว่าแล้วถ้าเป็นคนดันยุทธศาสตร์ได้เนี่ยมันจะยากมาก โอเค เฮ้ย ไม่ไม่ เอ้า โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลางหัว ดันไปไม่ได้อะเห็นไหม ดันยากมาก โอเค ไปละไปละไป ไหนวะ ยิงโดนยากจ้า กระจายสามสามทิศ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  เราจะอยู่กับรถไปก่อนนะครับโอเค ดัน อ้อมหลังอ้อมหลังได้อ้อม โอเคเจอแล้วเจอตัวแล้วครับ เราอ้อมได้อ้อมนะ เราหาคือแบบเรา เฮ้ยผิดทาง ใครอำอ๋อ โอเค อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ไหวว่ะเอาว่ะทีมไหวว่ะได้ไงอ่ะ ได้ไง โอเคผมเจอละ อือหือ อะไรคือไม่โดนวะนิดนึงแหละขอดูขอดูช็อตหน่อยดิมันยังไงวะเราเล่นอะไรของเรา เออ เอา
I continue on this
เอาเหรอ อันนี้กูโดนอ้อมเหรอ มา เฮ้ยผมยิงไม่ได้เลยวะ ขอนตีเน้นๆสักตัวบาง ช็อตสวยๆผมต้องมีดิวะ เดี๋ยวนะผมเห็นเส้นกระสุน เอาดิ อืม อุ้ย กูเกือบตาย มันเล่นยากจริง โอเค ผมลุ้นอะลุ้นจนแบบพูดไม่ออกจริงนะแบบ นิ่ง นิ่งเลยอะโอ้โห คลิปนี้จะน่าเบื่อไปปะ <laughs> โอเค เจอละ อือหือ กระสุนผมปัดไปแล้วนะเมื่อกี้ มันโดนยิงได้ไงวะ ด้านข้างเหรอ ปัดได้ลูกเดียวไอ้เหี้ย เพี้ยเดียว มาตีผมมาละ
Has its trials.
ต้องเก็บว่ะ ต้องเก็บให้หมด เจอนะ เจอนะ อุ้ย อุ้ย มัน โอ้ยโอ้ยลวนลวน ลวน เฮ้ย ผมกด V ผิดกลายเป็นกด C เฉย โอเค โอเค เลือดก็ไม่มีนะ ไม่มีนะ ไปไปไปดันไปดันไปเพิ่มเลือดสวย เพิ่มเลือดไปอีกเพิ่มเลือดไปอีกดันไป โอ้โห โอ้โห มา ฟืบ ไม่โดนอีกอ้อ โอเคก็ตายแรกไปก่อนนะจ๊ะ รู้สึกว่าบงบงกับตัวเองนะเฮ้ยมีคนไทยด้วย จี จี อืม ทำไมอันติมันยิงได้ตัวเดียวเมื่อกี้ น่าจะได้หลายตัวนะ โอเค <laughs> หน้า setting เฉยเลย อ่ะ กับอีกเกมหนึ่งแล้วกัน โอเค
Now arriving at Lijiang Tower.
แล้วโอ้ยไชน่านะจ๊ะ
For battle.
เคนจิ อ่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าจะไหวอยู่ปะมา ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ เออ ผมจำชื่อ ใช่ปะ ผมพูดถูกปะ อ๋อฮะ
You can't escape death.
All systems fired up and ready to engage. 해보자고.
คิมาตาบุหรอ
Love,
What are you looking at? Dead weight gets left behind.
นี่
Love, Diva.
ผมเอาเมาส์มาผิดเดี๋ยวถ้าผมมีเมาส์ เออ มันจะมีเมาส์ เรียกว่าอะไรเมาส์เหมือนเกมเมอร์ใช่ไหมที่แบบมีปุ่มด้านข้างอ่ะเออมันเขาเรียกเมาส์ห้าเมาส์สี่เมาส์ห้ากันอย่างเงี้ย นั่นแหละผมตั้งไว้เป็นแบบนั้นนะคือแบบจะเล่นสะดวกกว่านี้แต่อันนี้ผม นานๆทีผมเล่นแป้นอย่างเงี้ยอุ้ยไม่ไหวนะ กดมั่วอย่างเงี้ยรีบกด อือ
The shadows coalesce. You look
แตกหนึ่ง
back.
พอดี
Flanking.
อ่า ไม่ไหวก็ ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะไม่ไม่ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวไม่ อะไรครับเนี่ย เอาไอ้เหี้ย อุ้ย อุ้ยทำไมมันแรงจังวะอ่ะมันคืออะไรอ่ะ <laughs> แค่ขี้ขวาเนี่ยนะ โอ้โหแรงมาก
Redeploying.
โอเคหนึ่งหนึ่งนะจ๊ะ ตอนนี้ ผมต้องอ้อมหลังตัวนี้ปะ ไม่ไหว มาดิ
A bad omen comes.
เอาดิ อือหือ เดี๋ยวนะผมเพิ่งวอล์กไม่ใช่เหรอ
Back with a vengeance.
โอเค พวกนี้มันสาม สามหาว ขอสองหาวได้ไหม สองหาวได้ไหม
No one can hide from my sight.
โอเคผมเห็นละ
A dark stare.
อือหืออยู่กลางวงเดี๋ยวนะผมอยู่กลางวง เอ้ยไอ้นี่แม่ง มันรู้ป่ะ sniper
Death in my wake.
อ้อมหลังมึงได้มึงจิ๊บหายแล้วบอกเลย ไม่ยอมเล่นตัวเข้ามาในวงหรอชอบเล่นยิงไกลๆใช่ไหม ค่อยๆไปนะครับใจเย็น ใจเย็นเราจะใจเย็น อืม ขอทีนึงไอ้
I have arrived. Sniper.
อือหือ โอเคชนะ อันติมาแต่ไม่ได้ใช้นะ ก็ถือว่าถึงตายเยอะแต่เราก็ป่วนทีมมันได้นะสี่สี่อ่ะโอเค เราวัน แล้ว ด่านไรอ่ะ ไม่รู้มันจะเล่นตัวเดิมกันหรือเปล่า อุ้ย
I smell blood in the air.
ยังไงดีวะ เปลี่ยนฮีโร่ไหม ผมยังยังก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอดูสถานการณ์ก่อนครับว่าจะไหวหรือเปล่ามา
Five, four, three, two, one. Round two.
ไอ้ซ่า โอ้โห ด่านนี้เองเหรอ แล้วก็แย่นิดนึงนะครับ อยู่ไหนอ่ะ โอเค
Death appears.
ทำไมมัน เลื่อนเพิ่มวะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัส ตัวอะไรวะเนี่ย โอเคเราเจอแล้วครับ มา
平和は訪れよう。
อืม เอาดิ เอาดิ อ่ะ
Activating self-destruct sequence.
Join me on the objective.
ไหนจ๊ะ ไหนจ๊ะ โอ้โหมันมันมันยืนทีเดียวแบบ เก้าสิบเลยวะ นานจัดอะ
You cannot escape me. Lending a hand.
I am restored.
Enemy located. Cure for all the days.
อย่างเงี้ย มาจะไล่มัน ไหนฟะ จะเอามันตัวเดียวเลย อุ้ยลืมไปกันไม่ได้ คือฟันไม่ตายงงมากมีเกาะอย่างนี้เหรอ เอา เฮ้ย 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 sniper เป็นคนไปเล่นแล้ว
この先に竜の道が。
อ่าโอเค ง่ายกว่าเดิมมั้ง เฮ้ย
Is all I have.
เชียละ
I'm not giving up.
I'll find them.
No one can hide from my sight.
โอเค ไหนวะ กลัวโดนหลังจัง
Your end is within my reach. Surrender to my will.
อืม อืม โอ้ย ยิงผิดจ้า ขอโทษ โอเค โอ้โห ชนะได้ไงครับ จีจีจ้า ว้าว
Nerf this!
โอ้โห <laughs> ก็โอเคนะครับสำหรับเกม Overwatch สอง นะ ผมก็อาจจะเล่นไม่หนุกอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาผมเล่นไปกับมันแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่าจริงจังกันเกิน <laughs> คือแบบต้องตั้งสมาธิแบบทำยังไงวะอย่างเงี้ย เออแบบตั้งสมาธิจริงๆอ่ะ ในการเล่นอยากชนะครั้งหนึ่งเนี่ยนะ โดยการที่ตัวเองก็อยากจะได้ไฮไลท์ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แต่ก็อย่าอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับว่าเดี๋ยวผมใส่ไฮไลท์ในเกมที่ผมเล่นไปก็ถ่ายคลิปเองมา เดี๋ยวก็ ไปรับชมกันดูแล้วกัน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวก็ไปฝากกันติดตามด้วยนะ อย่าลืมนะ ตอนนี้ก็ ผมว่าจะมาทำเกม Tomb Raider นะ แต่ตอนนี้เอามาทำ Overwatch ก่อนก่อนละกัน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้ละ แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า